อ่ะสวัสดีครับหาคำตอบจากองค์พระ อ่ะรู้สึกเมื่อวานอ่ะผม คลิปที่แล้วผมเอาโพทะเลมา มาให้รับชมกัน โอ้โห หลังจากโพทะเลอัพเสร็จปุ๊บมีแต่คนโทรมาหาผมอ่ะจะขอแบ่งกันอะไรเงี้ย คือ ผมพูดตรงๆ <laughs> คือโพทะเลอ่ะ มันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมจริงๆนะคือกู่วัดโพทะเลมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเพราะว่าผมมาเริ่มศึกษาแต่กู่เขาพระใต้ แล้วก็มาห้วยเขน แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ ผมเริ่มจาก ห้วยเขนเลยแล้วก็มาเขาพระใต้แล้วก็มา กู่ขวางพอกู่ขวางในระหว่างที่ผจญภัยหาคือปัจจุบันเนี้ยผมพูดตรงนะกู่วัดขวางอ่ะ หายากกว่าแต่ก่อน ไม่ได้หมายความว่าหายากแบบไม่เจอเลยนะคือเจอแต่ราคา ผมแบ่งให้ FC ผมเองอ่ะผมยังแบ่งไม่ถึงราคาที่เขาขายผมเลยนะปัจจุบันเนี้ย นึกออกไหมครับที่ผมไปถามหาเนี่ยเขาเปิดมาแบบโหมันเป็นราคาที่ ผมแบ่ง FC ผมมาเต็มที่เลยนะเอาจริงๆนะพูดตรงๆนะคือไม่ข้ามหลักพันกลางอ่ะก็หลักพันต้นๆเองอ่ะจริงเมื่อไหร่ลองดูดิมีพี่ๆท่านไหนได้เกินแบบพันกลางอ่ะมีไม่กี่องค์หรอกที่ว่าเกินพันกลางมันต้องแบบนั่นจริงๆนะอันเนี้ยพอผมไปหาปั๊บหูทุกวันนี้คุณเอ้ยผมไปถามอ่ะ มันเกินราคาที่ผมแบ่งให้พี่ๆด้วยซ้ำเอานี่ผมพูดตรงนะพูดไม่อายนะแต่มันบางทีมันก็ซื้อไม่ไหวคือเราเคยแบ่งให้พี่ๆเขาองค์เท่านี้แล้วปัจจุบันเนี้ยราคา มันสูงกว่าที่เราแบ่งอีกอะราคาต้นทุนอะนะแล้วลองคิดดูดิถ้าเกิดผมเอามาแล้วผมจะมาแบ่งอะ คือ ผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องฟักสปังซื้อมาแล้วจะมีคนแบ่งผมไปหรือเปล่าขนาดทุกวันนี้นะแบบแบ่ง วัดขวางนะบอกราคาไปบางคนก็ร้องโอ้โห ผมว่า ผมไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> อ่ะอันนี้พอวัดขวางเสร็จอ่ะผมก็ในระหว่างที่ผมผจญภัยวัดขวางผมก็ไปเห็นหลวงพ่อเงินก็คือ เขาก็บอกเขาก็เล่าก็ถามอ่ะตามภาษาแหละครับคนอยากได้ความรู้ก็ต้องไปซื้อพระเขาใช่ไหมแล้วศึกษาถามไปถามมาอ่ะก็มารู้จักวัดโพทะเล พอเราได้เห็นปั๊บเราก็เลยซื้อมาทั้งหมด2องค์นะครับวัดโพทะเลก็คือองค์ที่เอามาให้ชม แล้วก็จริงๆผมก็มีองค์หนึ่งก็คือองค์นี้เนี่ยผมใส่ตลับไว้องค์นี้เป็นเนื้อแบบเนื้อทองเลยนะแต่ผิวเขาแบบ เข้าใจไหมครับผิวเขาเก่าเนี่ยองค์นี้ก็เจ๋งองค์นี้แบบเป็นอีกพิมพ์หนึ่งเลยนะองค์นี้จะมีพิมพ์มีความใกล้เคียงกับไอ ผมว่าหน้าตาเขาออกไปทางห้วยเขนนะแต่อีกองค์หนึ่งอ่ะหน้าตาเขาไปทางออกไปทางวัดขวางนะแปลกกันนะเพราะฉะนั้นอ่ะแล้วผมเห็นด้วยนะ กุโพทะเลนะลักษณะแบบเนี้ยแต่เป็นองค์เล็กกว่านี้หน่อยผอมๆผมก็เห็นนะผมเห็นมาผมว่าถ้าที่ผมผ่านตานะ ผมว่ากุโพทะเลเท่าที่ผมเห็นนะน่าจะมี 4-5 พิมพ์เลยนะที่มีลักษณะแบบเนี้ย และที่สำคัญนะคุณรู้ไหมทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าโอ้ยลองหุ้ยเลยนานๆจะเจอทีเขาบอกบางทีนะ เขาเล่นนะเขาเก็บห้วยขงห้วยเขนเก็บบางทีเก็บบางคานเก็บวัดขวางเก็บอื่นๆนะ บางทีนะครับเขาบอกว่าบางทีเจอห้วยเขนเนี่ยเป็นสิบสิบองค์นะยังไม่เจอกู่โพทะเลเลยสักองค์นะคือมันนานมากนะบางทีเป็นปีๆเลยจะเจอสักองค์ปี2ปีเจอองค์ด้วยเพราะว่ามันมีจำนวนน้อยครับตามประวัติเขาว่ากู่วัดโพทะเลเนี่ย มันมีอยู่ในกู่มันแค่หลักร้อยองค์นะ300-400องค์เองนะเนื้อทองผสมอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาใครมีคุณลองไปสังเกตดูดิใครที่เขามีโพทะเลเขาไม่ค่อยมาโชว์หรอกเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยมีข้อมูลมันน้อย นะและอย่างกู่วัดโพทะเลเนื้อหาเขาแบบ คือมันเป็นสภาพที่มัน ถ้าไปเจอมันก็จะเป็นสภาพที่ใช้ศึกอ่ะคือมันจะหาแบบผิวอย่างเงี้ย ผิวอย่างนี้มันจะไม่ค่อยมีอ่ะนะครับน้อยนะเดี๋ยวไว้ผมหาได้ผมจะมาแบ่งจริงผมสัญญาเลยแต่ณปัจจุบันเนี้ยผมมีอยู่แค่2องค์เอง คือถ้าจะแบ่งผมก็ต้องให้สิทธิ์พี่ที่เขา ติดต่อกับผมเป็นประจำนะครับอย่างที่ถ้าเกิดผมจะแบ่งจริงนะผมก็ต้องบอกพี่อย่างเช่นพี่ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับพี่โสรัตน์เนี้ยผมต้องบอกแค่คนแรกอยู่แล้วแล้วก็พี่ท่านอื่นๆด้วยแต่ว่า ตามนั้นแหละครับเดี๋ยวไว้จะพยายามหามานะตอนนี้ ผม ว่าเล่นวัดขวางมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละสักเกือบ คือการที่เราไปตามหาข้อมูลต่างๆนะครับก็มีอีกหนึ่งข้อมูลที่ว่า วัดขวางเนี่ยจะมีพระอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะกูวัดขวางก็เป็นเนื้อทองผสมนะครับพิเศษหน่อยก็อาจจะเป็นเนื้อออกเงินนะเนี่ยที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ย เนื้อออกเป็นเงินเนี่ยเนื้อออกเป็นเงินนะครับพอมันเก่ามันจะออกแบบคล้ายๆอาปาก้านะก็คือเนื้อเป็นเนื้อแบบออกไปทางโซนแก่เงินอ่ะ แล้วก็จะมีแบบ ยังไงเนื้อที่เป็นทองเหลืองนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยนี่เนี่ย B อย่างเงี้ยแล้ว B เนี่ยก็แบ่งออกไปอีกนะมันไม่ได้ B แบบคือ A B เดี๋ยวก่อนเอางี้เข้าใจก่อน คือเขาแบ่งเป็น A B นะเงี้ย อันนี้ A นะอันนี้ B นะแล้วตอนเนี้ย ใน A ใน B มันมีแยกย่อยไปอีกผมก็เพิ่งรู้โอ้โหแบบกลายเป็นว่าวัดขวางนี่แบบข้อมูลมันเยอะนะไปประมาณนะสักวันหนึ่งอ่ะภายในช่วงอายุผมมาเชื่อผมเถอะวัดขวางก็ต้องเราจะต้องได้เล่นซื้อหากันแน่ๆเชื่อผมเถอะเพราะว่า เป็นพระที่ทันหลวงพ่อเงิน แล้วมันค่อนข้างชัดเจนครับเพราะพระเขาสวยเขาคมชัดสวยนะครับ ตอนนี้ จะมีพระอีกประเภทหนึ่งตอนที่แตกกุเนี่ยคือตอนที่แตกกุเลยนะวัดขวางเนี่ยคนที่จะได้ไปอ่ะแน่นอนต้องเป็นคนที่แบบค่อนข้างมีหน้ามีตานะก็คือคนมีสตังค์แหละพูดตรงนะ เพราะว่าตอนออกให้บูชาตอนนั้นมันไม่ได้แค่หลักร้อยนะครับบางวัดอย่างเช่นกุแตกเนี่ยเขาก็แบ่งแบบ หลักร้อย อ่ะหลักร้อยนี่แหละถ้ายุคประมาณนั้นนะ อย่าง แต่ว่าวัดขวางเนี่ยมันไม่ได้แค่หลักร้อยหลักพันนะที่มันออกให้บูชาหลักหมื่นนะ อันนี้มันก็จะเป็นคนที่เขาค่อนข้างมีฐานะได้ไปใช่ไหมแล้วตอนเนี้ย มันจะมีแฟชั่นอยู่อย่างหนึ่งคือพระเขาจะเอาไปกระไหล่ทองหรืออย่างเขาเรียกเปียกทองอ่ะแบบโบราณ ไอ้เปียกทองเนี่ย เข้าใจคำว่าเปียกทองไหมเปียกทองมันมีหลักการกระทำหลากหลายลักษณะนะครับมันมีทั้งเข้าประหลอดมีทั้ง ที่เอาไปกระบวนการอะไรก็แล้วแต่คือเปียกทองแบบในช่วงประมาณปี 2500 ต้นๆน่ะเทคโนโลยีการเปียกทองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเราก็เห็นที่เขาเรียกกันพระวังพระอะไรที่เขาเอาไปเปียกทองเปียกทองคุณเคยเห็นไหม อันนั้นน่ะ ผมก็เห็นนะผมก็ซื้อตัวอย่างมานะคือ ผมก็เอาตรงนะอย่าว่าตรงนี้นะผมก็ดูว่ามันก็ไม่เก่านะ จนนี่แหละผมมาติดต่อพระชุดนี้ เขาบอกว่าเป็นเปียกทองผมก็อยากดูตัวใช่ไหมอยากดูตัวก็แน่นอนครับต้องซื้อมาดูสรุปพอมาปุ๊บ แรกๆผมก็ดูว่าไงแต่ว่าพอพิจารณาดูแล้วเฮ้ย เออว่ะ มันไม่เหมือนกับพระ แบบกระไหล่ทองในยุค แบบในยุคเนี้ยมันคือมันไม่เหมือนมันจะมีความคล้ายอะไรไหม พระเปียกทองหลวงพ่อเงินไอ้หลวงปู่ทิมแต่ มันเก่ากว่าแล้วก็ลักษณะการทำเนี่ย มันแปลกว่ะมันมีความ ผมไม่รู้จะพูดยังไงว่ะมันแบบผมไม่เคยเห็นแบบนี้ คือลักษณะการทำของเขาเนี่ยอย่างองค์เนี้ยองค์นี้คือนี่ผมล้างนะ นี่ผมล้างไว้บ้างนะเพราะว่าตอนมามันจะแบบมีคราบนู่นคราบนี้นะคือผมต้องล้างออกหน่อยคือองค์เนี้ยเขามีรอยที่เห็นเนื้อเดิมก็คือเหมือนกับว่าชำรุดอ่ะไอ้รอยเปียกทองเนี่ย ปกติอ่ะไอ้เขาจะเรียกว่ากระไหล่อ่ะขอเรียกคำว่ากระไหล่ดีกว่าคือ ปกติที่เราเห็นกันนะพวกเหรียญพวกอะไรนะยุคประมาณแบบ ยุคประมาณนึงอ่ะพวกปีหนึ่งกว่าพวกอะไรเงี้ยเวลามันเก่าอะครับมันจะล่อนหลุดออกเป็นแบบแผ่นๆบางๆใช่ไหมล่ะ เนี่ยก็คือพระเนี่ยเป็นทันยุคหลวงพ่อเงินแหละแต่ว่าเทคโนโลยีการกระไหล่ทองหรือว่าเปียกทองเนี่ยมันจะอยู่ในยุคเดียวกับพวก หลวงปู่ทิมอ่ะ นึกออกไหมครับเพราะนั้นว่าผมมาดูปุ๊บเฮ้ยใช่ว่ะใช่เลยเนี่ยคือ มันจะมีผิวด้านในนะครับ1ชั้นแล้วก็จะใช้ทองคำเนี่ยหุ้มซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่แบบตรงรุ่นเลยใช่เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเทคโนโลยีแบบยุคหลวงพ่อเงินในการเปียกทองมันจะเป็นเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งที่มันจะใช้ เข้าประหลอดอ่ะอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะอันนั้นอ่ะมันจะไม่มีหลุดล่อนผิวแบบนี้อันนั้นคือมัน จะฝังเนื้อเลยคือถ้าจะเอาออกเนี่ยคือมันจะต้องแบบ มันจะต้อง ขุดออกไปเลยแบบนั้นอ่ะอันนั้นจะไปอยู่พวกเหรียญน่ะเหรียญเก่าๆรุ่นเก่าๆหรือไม่ก็พระบางองค์ที่เขาเปียกทองจริงอ่ะอันนั้นหาดูยากนะครับแต่เนี่ยเทคโนโลยีประมาณปี 2500 กว่าๆ 2500 ต้นๆเนี่ยอย่างนี้เลย อันนี้มาดูกันพิมพ์คงไม่ต้องคุยหรอกครับก็เป็นพิมพ์นิยมฐานสูงนะครับ แต่การเปียกทองเนี่ยคือกระไหลเอากระไหลดีกว่าอย่าใช้คำว่าเปียกแล้วมันเปียกมันน่าจะเป็นเทคโนโลยีก่อนหน้านี้ มากๆแต่อันนี้มันเป็นกระไหลยุคปี 2500 ต้นๆซึ่งมันแบบมันก็คือการใช้ทองคำนั่นแหละครับยังต้องใช้ทองคำอยู่แต่ถ้าเป็นการกระไหลนะยุคนี้ยุคใหม่ๆเนี่ยมันไม่ต้องใช้ทองคำละ มันใช้น้ำยาเคมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นความแตกต่างมันจะไอ้นั่นไปและอีกอย่างนึงนะครับ สังเกตได้เลยนะอย่างเงี้ยพระจริงๆเขาคมชัดนะแต่ถ้าเทคโนโลยีนั้นในการเปียกทองแล้วเขาจะหนาชนิดที่ว่ารายละเอียดขององค์พระเนี่ยมันลดทอนลงไปอันนี้เรื่องจริง คุณลองไปหามาดูนะครับและที่แน่ คือคนเขามีสตังค์นะครับเนี่ยเขาได้มาเนี่ยเขาก็จะไปทำแบบนี้ไว้ซึ่งผมเคยได้ยินตำนานเนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มมาเล่นแล้วว่า พระกู่ขวางเนี่ยที่มันมีเปียกทองมันจะมีด้วยนะ แต่มันจะต้อง ไม่ใช่เป็นพระที่เขากระไหลทองยุคใหม่ ซึ่งปัจจุบันนี้มันมีนะมีบางคงบางคารที่ละแบบกระไหลทองอ่ะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนเดี๋ยวนี้มาให้ดูกันเล่นๆว่าไอ้เจ้าเทคโนโลยีเนี้ย คือผมก็ไม่ได้รู้ลึกซึ้งไปหรอกว่าเทคโนโลยีมันใช้อะไรแต่ที่ผมดูแล้วลักษณะจะมีแบบเหมือนมีสองชั้นแล้วการที่เขากระไหลหรือว่าเปียกทองเนี้ยมันจะหนามาก นะครับขั้นแรกเลยเท่าที่ผมได้ศึกษามาบ้างนะเล็กน้อยอ่ะผมก็ไม่สามารถบอก รายละเอียดก็คือประมาณว่าสมมุติว่าได้งานดิบมา ได้งานดิบๆมานะครับก็คือได้หลวงพ่อเงินมานี่แหละ เสร็จปุ๊บเขาต้องมาทำการตกแต่งผิวนะครับโดยการที่ทำความสะอาดเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะ ไม่สามารถที่จะยึดเกาะได้เพราะฉะนั้นพระเนี่ยเขาก็จะเอามาทำความสะอาดนะครับเอามา ถูไถอะไรต่างๆนะครับน่าจะมีการแบบ ขัดถูอ่ะคือขัดถูอ่ะเหมือนเราเตรียมสีจะโป๊สีรถอ่ะเหมือนเราจะพ่นสีอ่ะคือเราจะต้องเตรียมพื้นผิวนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเตรียมพื้นผิวนะเท่าที่ผมรู้นะมีการตกแต่งใช้อะไรก็ได้ละใช้แปรงละผมว่าส่วนใหญ่น่าจะใช้พวกแปรงทองเหลืองแปรงอะไรครับขัดเสร็จ แล้วก็ใช้กระบวนการของเขาอะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันกระบวนการไหน มันจะมีการใช้ไฟฟ้าหรือเปล่าวะผมก็ไม่ทราบนะแต่ที่แน่อันเนี้ยมันแตกต่างคือผมเห็นได้เทคโนโลยี มันจะใช้กับพวกพระเปียกทองหลวงปู่ทิมเดี๋ยวผมไปหยิบตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวบางคนเอ้ยทำไมอะพระหลวงพ่อเงินมันยุคนั้นก็พระหลวงพ่อเงินกู่วัดขวางเนี่ยมันทันหลวงพ่อเงินแต่กูเอามาแตกประมาณปี 2400 เอ้ย 2524 25 นี่เองเพราะฉะนั้นในระหว่างนั้นนะพระ มันก็ ออกมาในสมัยใหม่นะครับแล้วเทคโนโลยีการเปียกทองณเวลานั้นนะมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมไปหยิบพระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมให้ดูว่าเปียกทองมันอันเดียวกันเลยยุคเดียวกันเลย อ่ะมากันต่อนี่ องค์นี้ คือกิ่งชินบัญชรนะครับเปียกทองหลวงปู่ทิม องค์จริงคือสวยมากสวยมากนะครับพระยังไม่ได้ล้างไม่ได้ชำระอะไรนะ นึกออกไหมคือเขาจะดูแบบออกไปทางอมแดงๆหน่อยซึ่งมันเป็นลักษณะน่าจะเป็นคราบหรือเป็นสนิมอะไรสักอย่างอ่ะตอนแรกที่ผมได้องค์นี้มาก็มีคราบลักษณะนี้ตามซอกแต่ว่าผมเอาน้ำยา ล้างเครื่องเงินนะครับนึกออกไหม ผมเอาน้ำยาล้างเครื่องเงินล้างเพราะว่า ผมอยากรู้ว่ามันเป็นแบบไหนนึกออกไหมครับน้ำยาล้างเครื่องเงินที่เป็นเนี่ยขวดแบบเนี้ย นี่อย่างเงี้ยผมเอาไปล้างเนี่ยทำความสะอาดเพราะนั้นก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งจริงแล้วตอนแรกเขามีความคล้ายคลึงกันมากเลย นึกออกไหมครับอย่างหลวงปู่ทิมเนี่ยอย่างเงี้ยการเปียกทองเขาค่อนข้างหนาเลยนะหนาคือรายละเอียดในองค์พระเนี่ยมันจะลดทอนไป แล้วคุณเห็นองค์จริงนะปั๊บ คือถ้าเราไม่ล้างไม่อะไรเนี่ยคือมันมีลักษณะความเป็นทองคำสูงเลยก็คือมันเป็นลักษณะแบบ เหมือนทองคำเก่าอะทองคำเก่าแล้วมันจะเป็นสีแบบสีอมยังไง อมส้มอมแดงอะประมาณนี้เนี่ยอย่างเงี้ยคือดูแล้วสวยมากเนี่ยคือผ้าเป็นเลี่ยมเนี่ยบอกใครว่าเป็นทองคำก็ผมก็เชื่อว่าไม่มีใครกล้าปฏิเสธหรอกครับนึกออกไหม อันนี้ก็เหมือนกันองค์นี้ก็เหมือนกัน เนี่ยคือใช้เทคโนโลยีเดียวกันเลยเทคโนโลยีเดียวกันเลยนะครับ อ่ะ อันนี้มาดูเดี๋ยวผมให้ดูผิวนะคุณดูผิวแล้วคุณจะแบบ นี่ เห็นไหมคือผิวเดิมอะความขรุขระในแบบหล่อโบราณอะมันมีอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม เนี่ยความขรุขระในแบบหล่อโบราณอะมีอยู่แล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยที่ผมมีบอกว่ามันมีคราบอะแล้วผมล้างนี่ผมล้างนะล้างไปบ้างนะ ใช้น้ำยาล้างเงินเนี่ยล้างเห็นปะ นี่อันนี้มาดูความแบบเปิดโลกทัศน์เลยอย่างแรกเลยอะผิวตรงเนี้ยเนี่ยคุณเห็นไหมนี่คือเนื้อในนะ ให้ดู นี่คือเนื้อในองค์พระ นี่เห็นไหม เนื้อในองค์พระก็คือทองเหลืองแล้วเนื้อในเนี่ยมีสนิมด้วยนะ ดูดีๆแล้วคุณเห็นไหมนี่คือผิวนะผิวที่เขา ขั้นตอนเห็นไหมแล้วหนานะ เนี่ยหนามากนะถ้าเกิดคุณวัดด้วยหน่วยไมครอนนะนึกออกไหมผมว่ามีความหนามากซึ่งปัจจุบันนี้การกระไหลในเทคโนโลยีแบบปัจจุบันนี้มันใช้เคมีน้ำยาไฟฟ้ามันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ แบบนี้เราจะพบกับพวกเหรียญโบราณเนี่ยอย่างไม่ต้องเชิงโบราณนะครับเหรียญประมาณปี 2500 ต้นๆน่ะเหรียญหลวงปู่ทิมก็เหมือนกันถ้าใครที่แขวนจนเก่าจริงๆอ่ะเนี่ยมันจะหลุดอย่างเงี้ยหลุดล่อนเป็นแผ่นเป็นเปลือกหรือไม่ก็มีอยู่ช่วงนึงอ่ะ ที่เป็นพระเนื้อตะกั่วใครเคยเห็นไหมจะมีแทบทุกวัดอะครับจะมีแจกกันแทบทุกวัดอะเป็นพระแบบเนื้อตะกั่วแล้วก็แบบไปชุบทองอะไรประมาณนั้นน่ะ หรือไม่ก็จะเป็นล็อกเก็ตที่เป็นอลูมิเนียมอ่ะนึกออกไหมล็อกเก็ตที่เป็นรูปอ่ะแต่ว่าจะเป็นอลูมิเนียม แล้วเขาก็จะไปหุ้มอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วเวลามันเก่ามันก็จะลอกแบบหลุดเป็นแผ่นอะไรเงี้ย ใครพอจะนึกออกบ้างวะผมอธิบายยังไงคือช่วงประมาณปีหนึ่งกว่าประมาณช่วงประมาณนะปีหนึ่งกว่าปีสองกว่าช่วงต้นๆนั่นน่ะจะมีลักษณะแบบนั้นมากเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยรอยถลอกอะรอยไม่ได้ถลอกมันน่าจะเก่าแล้วมันก็แบบล่อนขึ้นมาหรืออาจจะเป็นการเตรียมผิวที่คือมันเก่าอะครับมันถึงเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงจมูกอะนี่เนื้อในก็คือเนื้อแบบกู่ขวางเลยก็คือเนื้อออกแบบ เป็นทองปังๆหรือว่าทองอะไรวะเขาเรียกทองอะไรนะ ทองปังๆนะครับที่ผมเล่าให้ฟังตลอด เนี่ยหลุดล่อนออกไปเห็นไหมแล้วคุณดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมี เนี่ยมันหนามากอ่ะมันหนามากอ่ะ เห็นไหม แล้วดูชั้นข้างในอ่ะก็คือเหมือนกับว่าเขาเอาอะไรสักอย่างอ่ะไปเคลือบก่อนแล้วถึงจะมาลงแบบผิวทองอ่ะ นึกออกไหมครับถ้าเกิดเราเคลือบทองหนาขนาดเนี้ย คุณคิดว่าพระองค์นี้จะใช้ทองจำนวนแค่ไหนล่ะเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเขาเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการ เอาอะไรเนี่ยไปให้มันเกาะเนื้อพระก่อนอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นพวกอะไรอะยุคนั้นจะเป็นพวกนิกเกิลหรือเปล่าหรือเป็นอะไรนี่ผมไม่ทราบจริงนะแต่เทคโนโลยีเขาเนี่ยเห็นปะ หนา เนี่ยและการที่มันจะหลุดร่อนแบบนี้ได้มันไม่ง่ายนะคือมันต้องเก่าเก่ามากนะ เห็นปะแล้วตามซอกมันมีคราบนะ เห็นไหมคราบอะไรสักอย่างอ่ะผมว่าน่าจะเป็นการทำแบบใช้ความร้อนในการทำนะ เนี่ยมันถึงมีลักษณะแบบเนี้ย นี่แล้วก็ เห็นไหมสนิมมีปกติเลยแต่สนิมมันจะเป็นอีกลักษณะแล้วเนี่ยเห็นป่ะสนิมสีเขียวก็มีขึ้นในผึในเนี้ย เนี่ยในองค์เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ เนี่ย อันนี้ดูกรณีศึกษาเลยนะคือถ้าเกิดคุณเจออ่ะคุณก็ควรต้องเก็บนะเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะการที่ใช้กระบวนการทำเนี่ยแบบเนี้ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะถูกหรอก นึกออกไหมเพราะว่ามันน่าจะต้องใช้ทองคำแท้ๆด้วยครับบนผิวเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ มันใช้ทองคำแท้ๆนะครับบนผิวเนี่ย เห็นไหมเนี่ยข้างในเนี่ยก็คือเป็นเนื้อผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดผมเอาไฟเผาเนี่ยเขาจะหลุดเลือละลายอะไรหรือเปล่าเพราะเนี้ยด้านในเนี่ย ผมไม่รู้ว่ากระบวนการเขาทำยังไงอ่ะถ้าพี่ๆท่านไหนทราบก็ ช่วยบอกกันหน่อยละกันแต่ที่แน่มันเคลือบด้วยทองคำแน่ๆครับ เนี่ยลักษณะสนิมเห็นไหมสนิมการเกิดอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นเนี่ยชัดเจนเลย เห็นไหม เนี่ยที่มันลอกเห็นไหมเนี่ยแล้วตัวเขาอะด้านในเขาก็มีสนิมมาปกติเลยนะ เห็นไหมเนี่ยแล้วคราบเหล่านี้เนี่ยคราบเหล่านี้ เห็นไหม มันไม่ได้เป็นพระแบบที่กระไหล่ทองแบบหลวงพ่อเงินที่เขามาทำขายกันนะมันไม่ได้มีลักษณะแบบนั้นนะพวกนั้นนะเนื้อเขาจะตึงคือมันไม่ได้มีความเป็น ผมไม่รู้จะพูดไงเอาว่าพี่ๆเจอตัวอย่างแล้วพี่ลองดูแล้วกันผมเชื่อได้เลยแบบเนี้ย นะ แล้วพระนี่ผมก็แบ่งจากพี่เขาที่ว่าเป็นสายตรงที่จังหวัดพิจิตรนะแต่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเขาผมขอแบ่งเขามานะครับเพราะว่าผมมาเอามาเผยแพร่ให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้มันมีแบบนี้ เห็นไหม เนี่ยมันมีแบบนี้ให้ดูกันไว้เนี่ยสนิมอะไรต่างๆเนี่ยก้นเขาทำยันก้นเลยนะครับ เนี่ยค่อนข้างหนานะหนาพอสมควรเลยนะ เข้าใจไหมคือเขาเคลือบหนาแล้วทองคำเนี่ยครับมาหุ้มเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ากระบวนการทำเนี่ยน่าจะต้องใช้ลักษณะของความร้อนอะ เห็นไหมครับ เนี่ยผิวด้านในเนี่ยคือผมเห็นชั้นแล้วแบบเฮ้ยมันหนามากเลยว่ะมันแบบ แล้วผมดูตอนแรกที่ผมสัมผัสเห็นครั้งแรกเลยผมว่าเอ้ยเหมือนหลวงปู่ทิมเลย เนี่ย เห็นไหมครับเพราะนั้นมันน่าจะเป็นเทคโนโลยีในยุคเดียวกันนะครับก็คือประมาณปีหนึ่งกว่าสองกว่าเนี่ยประมาณนั้นนะครับสองต้นๆน่ะ นึกออกไหมครับมันไม่ใช่เป็นยุคของการ ไอใช้ไฟฟ้าในการช็อตเพื่อได้ทำสีอยู่แล้วแน่นอนพวกนี้มันต้องมีกระบวนการอะไรอ่ะแต่ผมไม่ทราบจริงๆแต่ว่าผมจำได้ว่าลักษณะแบบเนี้ย มันใช้กับพวกพระที่แบบแจกในยุคนั้นอ่ะตอนเด็กๆอ่ะผมก็เคยแขวนเนี่ยพวกเหรียญเนี่ยเหรียญกระไหลทองปีหนึ่งกว่าปีสองกว่าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเวลามันเก่ามันจะร่อนเป็นแผ่นนึกออกไหมครับมันจะร่อนออกเป็นแผ่นๆนะแต่ปัจจุบันเนี้ยเวลามันเก่ามันจะหมองซีดแล้วก็บางทีใส่ไม่ทันไรเลยมันหลุดออกมามันก็หายไปเองอ่ะโดยที่เราไม่เห็นสัตว์ชิ้นส่วนของมันอ่ะแต่ถ้าเป็นยุคนั้นน่ะนะ ปี2122อะไรประมาณเนี้ยผมเคยแขวนพระหลวงพ่อบ้านแหลมนะปีเป็นกระไหลทองนะครับเลี่ยมพลาสติกตอนเด็กๆเวลาแขวนเราก็จะชอบเอาพระเอามากัดใช่ไหมกัดปุ๊บ เนี่ยแหละครับแล้วก็ใช้จนเก่าอะไรเนี้ยพอมันร่อนเนี่ยมันก็จะเป็นเงี้ยมันจะเป็นแผ่นหนาๆแบบนี้เลยเนี่ย แบบนี้แหละครับ อ่ะตามนั้นแหละผมอธิบายไว้แล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันไม่ได้อะไรผิดเลยเพราะว่าผมเห็นแบบนั้นจริงๆนะแล้วผมก็เข้าใจจริงๆแล้วผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง มาชี้แจงว่าเอ้ยพระองค์นี้แท้เรื่องไหนเพราะว่าผมดูแล้วส่วนตัวผมเคยเห็นเทคโนโลยีนี้นะครับแล้วก็ดูลักษณะมันใช่แน่นอนครับเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวถามไม่ทำไมสีไม่เหมือนกันตอนแรกๆมาสีก็ประมาณนี้แต่มันจะมีคราบอะไรที่แบบผมไม่ชอบผมก็ไม่ชอบพระที่ ผมไม่ชอบพระเลอะๆนะครับผมพูดตรงอ่ะผมก็เอาน้ำยาล้างเงินนะครับล้างเนี่ยแล้วสีไม่จะออกประมาณนี้ซึ่งจริงแล้วตอนเนี้ย ไม่ได้ต่างกันเลยเทคโนโลยีเนี่ยน่าจะเป็นเทคโนโลยีเดียวกันเลยนะครับ พระกิ่งเนี่ยวาระประมาณปี15เห็นไหม เนี่ย ก็เดี๋ยววางไว้ก็คงจะกลับมาเป็นประมาณนี้แหละครับแต่น่าจะใช้เวลาหน่อยอันนี้น่าจะเป็นแบบความหมองของทองนะใครเคยมีทองเก่าๆน่าจะทราบดีเวลาแขวนเวลาใช้อะไรเงี้ย เขาก็คงจะมีผิวมีออกไซด์ของทองเขาแหละแต่ว่าทองมันไม่ได้ขึ้นสนิมง่าย นึกออกไหม แล้วในเรื่องของกลุ่ม พระหล่อโบราณเนี่ยการขึ้นสนิมของเขาองค์ประกอบครบอยู่แล้วองค์เนี้ยนะ นึกออกไหมมีคราบมีสนิมเขียวมีนู่นมีนี่แต่ว่าพระที่เขาทำแบบกระไหลทองยุคใหม่ๆที่เขาขายตามร้านส่องคุณไปดูอ่ะมันไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้นะผมก็เห็นผมก็ซื้อมาเหมือนกันไม่ได้ไม่ซื้อผมซื้อมาดู คือมันไม่เหมือนกันเทคโนโลยีมันคนละเทคโนโลยีแล้วก็ความคลาสสิกของแบบเนี้ยมันไม่ได้แบบนี้ครับประมาณนี้นะครับ อ่ะ เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับ กดติดตามกดแจ้งเตือนนี่นะแป๊บนึงเนี่ยผมไปเก็บ นี่ผมไปเก็บพระชัยวัฒน์มาได้ ใครรู้ที่บ้าง ก้นมีเหมือนอุดอะไรก็น่าจะเป็นอุดชนรงค์อะมั้ง เนี่ยเก่ากึกเลย เก่ากึกเลยอ่ะนะใครรู้ที่ใครอะไรก็บอกแล้วกันเดี๋ยวว่าจะเอามาแบ่งใครรู้ที่ก็โทรมาถามก็ได้ครับใครชอบก็เอาแบ่งไปก็ได้นะไม่มีปัญหานะครับเป็นพระชัยวัฒน์ ผมก็ไม่รู้ที่ไหนอะผมจะตีเข้าวัดหนังมันก็มีความคล้ายนะแต่ว่าผมขี้เกียจไปหาที่อะคือผมไปซื้อพระอะไรต่างๆแล้วผมเห็นส่องดูเก่าอะเก่ามากอะเก่ากึกอะ เก่าเสร็จปุ๊บผมก็ซื้อมานะครับก็ใครดูใครรู้จักก็แบ่งไปละกันผมบวกนิดหน่อยนะครับอ่ะคลิปนี้เนื้อหามันดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กันสักคนละ1ไลค์นะครับ ขาดเหลืออะไรโทรสอบถามนะครับเบอร์โทรนะครับ โอเคคลิปนี้แยกย้ายครับสวัสดีครับ